สวัสดีครับ ช่องวัวไทย Thailand Cow Thailand นะครับ ชมผ่านทางช่องทาง YouTube เดี๋ยววันนี้มีโพสต์ของเพื่อนๆสมาชิกท่านใดบ้างที่ลงโพสต์ไว้ในกลุ่มวัวไทย Thailand Cow Thailand นะครับ ก็จะเอามารีวิวนำเสนอให้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมโพสต์แรกกันเลยนะครับ มาชมโพสต์แรกกันเลยนะครับ โพสต์แรกเป็นโพสต์ของคุณสยามลันตานะครับ สยามรัตตานะครับ ผมก็พูดไม่เคยถูกทุกทีนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นโพสต์ของคุณสยามรัตตานะครับ ได้แชร์โพสต์ไว้นะครับ เป็นสาวเพศเมียนะครับ เป็นสาวเพศเมียเจ้าของเปิดไว้ 24 คะแนนนะครับ ราคานี้น่าจะลดสุดๆแล้วนะครับ วัวสูง 140 บวกนะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักทายคุณสยามรัตตาเข้าไปได้นะครับ ท่านไหนสนใจคลิปเพิ่มเติมนะครับ จะดูตำหนิ ดูติ่งนมเต้านมนะครับ หรือคลิปการเดินจะดูขาถกขาทางนะครับ ก็ทักทายเจ้าของกันเข้าไปได้นะครับสูง 140 นะครับ เนื้อหานี่ตามภาพที่เจ้าของเอาลงไว้เลยนะครับ มีเขานะครับวัวสีแดงนะครับ เจ้าของเปิดแค่ 24,000 เท่านั้นนะครับ 24 คะแนนนะครับราคาเกินคุ้มนะครับตัวนี้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0821416015 ราคานี่ถือว่าเกินคุ้มนะครับโพสต์ถัดมาเป็นของคุณสยามรัตตาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นวัวเพศเมียเจ้าของไม่แจ้งราคามานะครับ ตัวนี้ไม่มีราคานะครับ เจ้าของเปิดเผื่อไว้นะครับ เผื่อมีใครสนใจนะครับทำเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื้อหาก็ตามภาพเลยนะครับ โพสต์ต่อมาเป็นของคุณธนิตปูยอนนะครับ เปิดไว้เป็นวัวเพศเมียนะครับ เป็นวัวเพศเมีย เจ้าของบอกท้องได้เข้า 6 เดือนแล้วนะครับ ท้องกับ KF KF 68 สูง 146 เจ้าของรับประกันตำหนินะครับ พิกัดอยู่ที่บรบือนะครับ สารคาม เนื้อหนังดีนะครับตัวนี้นะครับ สนใจก็ทักทายเจ้าของกันเข้าไปได้นะครับ 0807219060 นะครับ
ย่างลูกย่าง ย่างมันกันนะ ย่าง ย่าง ต้องขาเจ้าของมัน
โพสต์ต่อมาเป็นของคุณธนิตปูยอดเหมือนเดิมนะครับ คนเดิมนะครับ มีอีกโพสต์หนึ่งนะครับ เป็นวัวเพศเมียนะครับ สีแดง เจ้าของบอกท้อง 3 เดือนแล้วนะครับ วัวสูง 153 รับประกันตำหนิ สนใจคลิปเพิ่มเติมนะครับ ดูตำหนิต่างๆนะครับ ก็ทักทายเจ้าของกันเข้าไปได้นะครับ ท่าทางการเดินดูขาดูแข้งนะครับ ก็เบอร์โทรก็ 0807219060 นะครับ โพสต์ต่อมาเป็นของคุณณัฐพัฒน์ฟาร์มนะครับ ได้แชร์โพสต์ไว้เป็นวัวเป็นคู่นะครับ มีอยู่ด้วยกันอยู่ 3 คู่ด้วยกันนะครับ เป็นคู่แรกเป็นคู่แม่ลูกนะครับ หัวโล้นธรรมชาติเลยนะครับ แม่สูง 140 ลูกอายุได้ 5 เดือนนะครับ เนื้อหาก็ตามนี้เลยนะครับ ตามภาพเลย คู่ต่อมานี่เป็นคู่แม่ลูกนะครับ แม่สูง 150 ลูกอายุ 3 เดือนนะครับ อีกคู่หนึ่งนี้เป็นคู่แม่ลูกเหมือนกันนะครับ เป็นคู่แม่ลูกตัวเมียนะครับ แม่สูง 145 นะครับ ลูกอายุได้ 6 เดือนนะครับ สนใจก็ทักทายคุณณัฐพัฒน์ฟาร์มเข้าไปได้นะครับ เปิดแบ่งเบาๆนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอจตุนะครับ จตุรัสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ จตุจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ 0942582226 นะครับ โพสต์ต่อมาเป็นของคุณปียนัทหาบ้านใหม่ให้ลูกสาว KF31 นะครับ เนื้อหนังดีนะครับ ลำตัวยาวๆ ตัวตันๆหนาๆนะครับ สนใจเอาไปทำแม่บล็อกในอนาคตนะครับ ก็ทักทายเจ้าของกันเข้าไปได้นะครับ โพสต์ต่อมาเป็นของคุณจงกลฝนหวานไฟนะครับ ได้แชร์โพสต์ไว้เป็นวัวเพศเมีย สีแดงๆนะครับ เป็นสาวท้องแรก 8 เดือนนะครับ ต้องการย้ายบ้านท้องกับพ่อ KF31 นะครับ รับประกันตำหนิเจ้าของว่าอย่างนั้นนะครับ สูง 140 พิกัดอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด 0959191062 นะครับ สนใจรูปภาพคลิปเพิ่มเติมนะครับ การดูการเดินหรือตำหนิต่างๆนะครับ ก็ทักทายเจ้าของกันเข้าไปได้นะ โพสต์ต่อมาเป็นของแพนด้าตาดำๆนะครับ ได้แชร์โพสต์ไว้ ได้แชร์โพสต์เป็นวัวเพศเมียนะครับ แม่ลูกนะครับ พิกัดอยู่ที่แก่งค้อนะครับ จังหวัดชัยภูมิ สนใจก็ทักทายเจ้าของเข้าไปได้นะครับ 0981487043 นะครับ โพสต์ต่อมาเป็นของพี่แมนคนเดิมนะครับ ได้แชร์โพสต์เอาไว้เป็นวัวเพศเมียนะครับ สีเทา เจ้าของบอกเปิดราคาเบาๆนะครับ ต้อนรับปีใหม่ ท้อง 3 เดือนนะครับ สูง 138 บวก เชื่องเชื่องนิสัยดีนะครับ เจ้าของเปิดไว้ 37 คะแนน รับประกันตำหนิ รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ ท้องด้วยนะครับ รับประกันนะครับ ได้ท้องกับพ่อฮิวโก้นะครับ HP 006 สนใจก็ทักเจ้าของเข้าไปนะครับ พี่แมนคนเดิมไม่มีเบอร์โทรนะครับ ก็ทักทายตาม Facebook นี่เข้าไปได้นะครับ โพสต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นโพสต์ของภูผาฟาร์มโคขุนไก่ชนนะครับ ได้แชร์โพสต์ไว้ เป็นวัวเพศเมียนะครับ สวยเลยนะครับตัวนี้นะครับ หนาๆยาวๆนะครับ ท้องด้วยนะครับ 4 เดือน เนื้อหาตามภาพที่เจ้าของเอาลงไว้ให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องวัวไทย Thailand Cow Thailand นะครับ ก็จะนำเอาโพสต์ของเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่มีการซื้อขายวัวควายหรือผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆนะครับเกี่ยวกับวัวกับควาย ที่เพื่อนๆสมาชิกได้ลงโพสต์ไว้ในกลุ่มวัวไทย Thailand ผมก็จะเอามารีวิวนำเสนอให้นะครับ คลิปหน้ามีโพสต์ของเพื่อนๆสมาชิกท่านใดบ้างนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ